น้อยนี่ท่วมแล้วใช่ไหมครับลุง
ท่วมประมาณเกือบจุ่มตูดอะ
โอ้โห
ในบ้านนะ
โอ้โหแล้วการแล้วแล้วไฟฟ้าเขาตัดไหมครับลุง
ไฟฟ้าเขาไม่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 ดับ
อ๋อไม่ดับนะครับก็คือยัง
เพราะว่ามันมีเสาสูงอะไรเงี้ย
อ๋อยังมีเสาสูงอยู่นะครับผมแล้วลุงน้อยสุขภาพแข็งแรงไหมครับเนี่ย
เออเราเอาเอามาเอามาถ่ายคอนเทนต์
ครับสวัสดีครับผมม่อนนะครับผมตอนนี้นะครับม่อนก็ได้มาอยู่ตรงหน้าภาษานะครับจากวันนั้นนะครับที่เรา ลงคลิปไปนะครับตอนนั้นจะเหลือสามขั้นนะครับแต่ตอนนี้เหลือ หนึ่งขั้นแล้วนะครับข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า สถานการณ์น้ำจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ม่อนอยู่ที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมอยู่ตรงหน้าภาษาเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับนี่นะครับผมอันนี้ม่อนจะมารายงานอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตลาดเพชรพิชยานะครับผมตอนนี้นะครับระดับน้ำก็ได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันต่อแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะม่อนอยู่ที่ตลาดเพชรพิชยานะครับผมนี่ดูครับผม มวลน้ำได้ เพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูกันนะครับผมว่าจะสูงขึ้นขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ เราอยู่ที่เกาะยวนนะครับผมจะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผมนี่ครับแม่น้ำนี่ขึ้นมาแล้วซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ากั้นยากนะครับซึ่งถ้าจะกั้นนี่ต้องต้องยาวไปความยาวประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเฝ้าติดตามกันครับว่าน้ำจะขึ้นมากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมอนจะพาไปชมดูบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะครับผม ตามกันดูเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ ชมดูกันได้เลยนะครับผม ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขามาหาปลานะครับ จะมีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขามาหาปลานะครับ แล้วก็ได้ปลาด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีมาจัดจำหน่ายด้วยนะครับ ขายเป็นกิโลนะครับผม นี่เลยสุดยอดเลยนี่ครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะกันนะครับผมว่านี่ครับนี่คือสถานการณ์สดๆเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่ครับแล้วนี่ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วเขาก็ได้หาปลามาด้วยนะครับ นี่
<laughs>
อ่าที่นี่ตั้งอยู่ที่เอ่อที่ไหนครับเนี่ย
เกาะยวนจ้ะ
เกาะยวนใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
เกาะยวนนะครับผมอันนี้มีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อมี มันเป็นปลาแม่น้ำมาลูกสารพัดปลาเลยลูก
เป็นเป็นปลาแม่น้ำเลยใช่ไหมครับ
มีปลากดปลานิลปลาเนี่ยทับทิมก็ได้ปลาแรดก็ได้ปลาตะเพียน
อืม มีราคาเท่าไหร่มั่งครับเนี่ย
ปลาดุก <laughs> มันก็มีหลายอย่างลูก
ปลาตะเพียนโลละห้าสิบ
ปลาเพียนห้าสิบบาท
อ๋อ
ปลาดุกโลเท่าไหร่บอกเขา
ปลาดุกก็ห้าสิบลูก
ปลาดุกก็ห้าสิบใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ก็คือมีสดๆทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันจ้ะลูก
เป็นเสาร์อาทิตย์
โอเคเว้นเสาร์อาทิตย์
เป็นเสาร์อาทิตย์จะไปหน้าค่าย
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ป้าไปขายหน้าค่ายลูก
นี่ครับนี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศหลังเกาะยวนนะครับซึ่งติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
น้ำจะท่วมนะครับ
ตรงนี้นะครับและน้ำก็กำลังขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ <laughs> วันนี้น้ำขึ้นไหมครับเนี่ยวันนี้
บอกวัน
ขึ้นทุกวันขึ้นทุกวัน
บอกนะครับ ทุกวันเลย
วันนี้ขึ้นใช่ไหมฮะ
จ้า
จ้าขึ้น
โอเคครับผมนี่ครับ
น้ำจะท่วมนะครับหมดเลย
นี่นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะฮะซึ่งเขาหาปลามาได้เขาก็จะขายของริมทางตรงนี้ริมแม่น้ำตรงนี้นะครับซึ่งใครสนใจก็สามารถมาชมกันได้ที่นี่เลยนะครับหลังเกาะยวนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์น้ำนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นอีกไหมนะครับ
ไหนว่าหนูของหนู
เดี๋ยวก็มากับแม่
ชมกันต่อเลยนะครับ